Mm mm C P Dub.
<laughs> Yo โจรห้าร้อ
สวัสดีครับผมผม
ย
Hcz Return หรือว่า
นิเท volume one
เค อาร์ เรโมครับผมก็วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม Audacity นะก็คือ
E กูไม่มีแลมโบโนสาวขาวเอามาโชว์มึงมันคุยโวโชว์สามหาวฮะ
เห็นเอ็ม วี หลายคนเนี่ยทำเพลงกันออกมาแล้วคือโอเครามรามคมรามรามใช้ได้อยู่แต่
rapper king มีรามกูมันชั้นดีให้กูทิปปิ้งกัดมึงแบบฉลามขาว
คือการ mix อะไรเงี้ยมันยังมันยังไม่ค่อย
ยิ่งกว่าบุกฉุดยากกูมันหลุดปากมาผสมผสานว่าทั่วประเทศต้องบอกว่าแสบมาก
ไม่ค่อยดีแต่ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากแต่คือจะมาสอนให้มันเพลงมันดีขึ้น
เล่นกับไทยสไตล์พวกกูเคี้ยวยากว่ะเป้ท่าสไตล์ยังบอกไอ้พวกนี้ได้ฮาร์ดนะอะ
ก็ เปิดไปอะไรไปเสียงมันก็มันก็จะไม่ได้ยินหรอก ในคอมแต่คือก็จำจำเสียงปากแล้วกัน
ไม่มีรถหวอคอยนำมึงเตรียมรอพอไว้รอตอนรับเวรกรรม
โอเคก็ดีใจก่อนแล้วกัน
อุบิเหตุแบบเห็นหมีมึงมันโดนยำเข้าโคม่ารำมึงหมดโควต้าจะเอาเงินโชว์ท่าบ้าจริงอยู่กับโจรนะรุ่นเฮฟวีเวทเวิร์คฮอร์ดลิทมนอะ
อืม ดีใจไป แล้วก็ ปุ่มนี้ปุ่มกดอัด ที่เลือกอัด อันนี้น่าจะรู้อยู่แต่คือ เห็นเอ็มวี หลายคนที่ทำเพลงกันแล้วคือเอ็มวีหน้าใหม่ๆเพลงเพลงกันแล้วอัดแบบว่า
อะ ไม่หยิบเงินจากกระเป๋าแม่แล้วคือกลุ่มโจรที่สร้างชื่อต้องบอกว่าของแท้
take เดียว
เรื่องของเสือที่โพกผ้าเรียกว่าโจร
take เดียวจบเลย ซึ่งจะมารู้พักหลังว่าเป็นทีละ
พกตะกรุดเหมือนไมโครโฟนเรียกว่าโจรหน้าไม่หล่อสไตล์โดนเรียกว่าโจร
take ซึ่งแต่ก่อนผมก็เป็นผมก็เป็นแต่ก่อนก็เป็น ก็คือ
เหนือใต้ออกตกเขาเรียกว่าโจร
เอ็มวีดังๆหลายๆช่องก็จะทำกันแบบว่า
เรื่องของเสือที่โพกผ้าเรียกว่าโจร
อัดทีละ take บางครั้งอัด take ละแสนบาร์
พกตะกรุดเหมือนไมโครโฟนเรียกว่าโจร
อะไรประมาณนี้คืออัดหา
หน้าไม่หล่อสไตล์โดนเรียกว่าโจร
take ที่มันดีที่สุดใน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 แต่ห้องนั้นๆเพื่อที่จะเอาไปใส่ในเพลง
เหนือใต้ออกตกเขาเรียกว่าโจร
ดาวโจรอยู่บนฟ้ากูกำลังมามีเป็นกองทัพน้อมรับตามคำบัญชา
เข้าใจปะ ก็อย่าง พีวันพี เอดี Replace เอ็กซ์ คิวก็คือหลายๆคนน่ะที่ทำกันเก่งๆเขาก็ทำหมด
ขุนพลเสือลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาผู้พิพากษาศาลเตี้ยเนี่ยแหละสดกว่า
ไม่ว่าจะเป็นอย่างอย่างรุ่นรุ่นผมก็เป็นแบ็คแบ็คด็อกเงี้ยหรือมีโลหิต
ยกทัพโยธามาวิสามันใช้แต่ของขลังที่หมายังหอนเวลากูดวลกัน
อ่าอย่างพีเคเงี้ยก็จะทำกัน แบบว่าอย่างนี้แหละ
เรื่องแรปเรื่องปืนนั่นคือเพื่อนกัน
โอเคแต่
พวกกูชอบเถื่อนไม่เน้นเอื้อนให้มันโด่งดัง
อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน โอเคก็กดอัดก่อนเลย
โจรแรปมีปากกากับกระดาษมึงมันรวยจริงจังแต่สไตล์แบบตลาดไม่ต้องอวยพวกเดียวกันหาว่าเพื่อนมึงฉลาดผลประโยชน์ให้จัดหนักทำให้เลือดมึงกบปากทักษะและความแม่นคือ skill ไม่มีด่างพร้อยขุนไม่ใช่เบี้ยได้และถ้วยน้ำหูน้ำตาย้อยคล้อยที่หางตาควงปากกาเป็นปืน magazine บอกไอ้เสือบุกขโมยซีนเอาคำมาโปรยยิง
ก็อัดไปอัดอัดไปเลย แรปไปแรปไปแรปไปเรื่อยๆจนกว่าเราคิดว่าเออเราพอเท่านี้ปุ๊บ แต่ไม่ใช่ว่าอัดแล้วก็ take เดียวทั้งเพลงนะ เอาเอาแค่เราพอว่า หายใจไม่ออกแล้วแต่ว่าจะแรปหลุดนะอะไรมาเนี้ย ปุ๊บอ่ะสมมติเราเราเอาแค่นี้อ่ะผมเลือก
เรื่องของเสือที่โพกผ้าเรียกว่าโจร
เสร็จปั๊บสมมติเราเอาแค่นี้นะ
พกตะกรุดเหมือนไมโครโฟนเรียกว่าโจร
ทีนี้เราจะสังเกตอ่ะเดี๋ยวกดปุ่มไม่ขยายก่อนตรงนี้ปุ๊บ
หน้าไม่หล่อสไตล์โดนเรียกว่าโจร เหนือใต้ออกตกเขาเรียกว่าโจร
จะสังเกตว่าจังหวะที่เราไม่ได้แรปอะ
เรื่องของเสือที่โพกผ้าเรียกว่าโจร
ตอนนี้เสียงตรงนี้ที่ยังไม่ได้แรป
พกตะกรุดเหมือนไมโครโฟนเรียกว่าโจร
คือสังเกตว่าถ้าเกิดพูดไปหรือแรปไปมันจะขึ้นอย่างนี้
หน้าไม่หล่อสไตล์โดนเรียกว่าโจร
ตรงนี้คือยังไม่ได้แรป อ่ะ
เหนือใต้ออกตกเขาเรียกว่าโจร
แล้วมันจะมีเสียงครับว่าอย่างบางอย่างบางคนเนี่ย
ไม่ใช่ลูกตำรวจกูคือโจรและไม่เอาพ่อมาอวดกล้าและบ้าประกวดยาวกูซ่าแบบไทยไม่เล่นหวดไม่กระอึกกระอักเดี๋ยวได้รู้และได้เห็นประจักษ์มึงตะกุกตะกักสะบัดสะบอมเหมือนเจอบาทาลูกพักคล้ายว่ากูกบฏสะบัดยศให้ตกจากบ่ากอดคอกับเพื่อนตายเพื่อเป้าหมายที่สูงกว่า
ไมค์ช็อตหรือ พัดลมจ่อจ่อข้างหลังอย่างวันเนี้ย นั่งจ่อพัดลมอยู่ข้างหลังเนี่ย พัดลมจะเข้าแต่ในคลิปวิดีโออ่ะมันมันเอาออกไม่ได้เอาออกไม่เป็น เออ
ความจริงใจไม่ใช่ที่ยศหรือว่าเสื้อผ้าเสือปืนไวบางทีก็แรปบางทีก็เพื่อฆ่าโจรใน underground พี่ก็แม่นเหมือนเดิมเพื่อนกันวันละขีดและก็ลอยอย่างเพลิน
โอเคก็ ปุ่มนี้คือปุ่มที่มันจะคีนเสียงทำให้เสียงมันมันจะใสขึ้น ก็ตอนนี้เสียงมันจะแบบว่า เอ่อ
ปล่อยของร้อนหน้าไม่ให้พวกนายเติมตอนกูมัดมือดวลมีดด้วยแสลงแทงทำฟันไม่เข้ายิงไม่ออกเหมือนมหาอุดเรียกกูว่าพระการบัญญัติยางคือโจรที่โฉดที่สุดหยุดเราไม่อยู่ถ้ามากับโจรห้าร้อยกระดกแจ็คแดเนียลในคราบของโจรห้าร้อ
มันจะแบบ ไม่เรียบมันจะขึ้นขึ้นลงลงเล็กเล็กเล็กน้อยหน่อยฮะ ก็กดปุ่มนี้ครับ เสียงก็จะทำให้เสียงคลีนขึ้น คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้กดอัดมัน อ่า หรือไม่ได้พูดใส่ไมค์หรือไม่หรือไม่มีอะไรจ่อไมค์เลย
เรื่องของเสือที่โพก
ย
ปั๊บแล้วก็คลีนไปให้หมด
ผ้าเรียกว่าโจร พกตะกรุดเหมือนไมโครโฟนเรียกว่าโจรหน้าไม่หล่อสไตล์โดนเรียกว่าโจร
คีย์ คีย์สังเกตคีย์ให้ดี คือบางทีอย่างเสียงลมหายใจเงี้ยครับผม ถ้า
เหนือใต้ออกตกเขาเรียกกูโจร
บางทีบางคนถามว่าเสียงลมหายใจทำไมไม่มี
เลือดของเสือที่โพกผ้าเรียกว่าโจร
กับไอตอนที่ผมอัดเพลงอ่า
พกตะกรุดเหมือนไมโครโฟนเรียกว่าโจร
ไทยรัฐทีวี demo ก็
หน้าไม่หล่อสไตล์โดนเรียกว่าโจร
คือหลายคนไปถามว่าทำไมเสียงลมหายใจไม่มีแบบผมตอนนั้นก็ยังไม่รู้อะไร
เหนือใต้ออกตกเขาเรียกกูโจร
<coughs> โอ้ย หวัดแดกว่ะ โอ้ย <coughs> ก็คือ ผมไม่อัดที่ประตูยังไม่รู้อะไรทีนี้มารู้แล้วคือ เนี่ยแหละ แต่ตอนนั้นอัดที่ประตูพี่บิวแกใช้โปรแกรม ไอ Logic ของ MacBook แต่แต่ถ้าคนใหม่ๆมาอัดผมว่าแนะนำเนี่ยแหละตรงนี้แหละ Audacity ยังไม่ต้องไปเล่นถึง Cubase ห้าหรือ หรือแบบตัวสูงๆหรอก เอาแค่ Audacity ก่อนก็
กูไม่เคยเชื่อเรื่องเจ้าหญิงในนิยายว่ะ
พอพอเป็นเพลงได้แล้ว โอเคครับผมก็คีย์เสียงเป็นแล้วนะ ก็ต่อไป
สุดท้ายความแตกต่างทำให้กูเป็นเจ้าชาย
การเอ่อ
และสิ่งที่กูแรปมันไม่ใช่แค่วลี
ทำให้แบบว่าเสียงอ่ะ มันเปลี่ยน สมมติว่า
ไอเรื่องการเปิดเนตรเดี๋ยวกูจัดไม่ต้องเศษเศษสวะขี้สเลดคนละเกรดพี่แต่ก็ดีนะที่แม่งไม่ตายก่อนโตวัดระดับของยศที่บากกูพันเอกมันเพิ่งจะสิบโท
เสียงตอนแรกเป็นโทนเราปุ๊บเราอยากให้ เสียงมันเปลี่ยน เป็นเป็นสูงขึ้นหรือทุ้มลง บางคนต้องการเป็นเสียงเอเลี่ยนอะไรมาเนี่ย
มึงเต็มที่กูขอแค่สิบโฟลเนี่ยเป็นโยโย่พวกอีโง่ทำซาวโมโน
ไม่ยากก็คือคุมดำก่อน ในส่วนที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะผม
กูยึดหลักของโยโลสองหูหนึ่งปากโดยไม่ต้องสร้างอีโก้ไอเด็กสมองวุ้นแดกเล่นเหมือนกับปีโป้แรปให้ได้อย่างพ่อมึงไอสัตว์
กดปุ่มเอฟเฟกต์ แล้วก็ เนี่ยปุ่มเนี้ย
give it real show bitch มึงอยากเป็นแรปเปอร์เอากูไปแอบอ้างว่ามึงเป็นโปรดิวเซอร์
ปึ๊บ ถ้าปรับขึ้นตรงเนี้ย ปรับไปทางขวาเสียงเสียงมันจะสูง ปรับไปทางซ้ายเสียงเสียงมันจะทุ้ม
จะเอาสติกเกอร์มาแรปและทำเสียให้กูเคลียร์ให้มึงเพ้อ
อ่ะผมปรับเสียงทางซ้ายแล้วกัน แล้วกดปุ่ม preview ฟังก่อนว่าเสียงมัน
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างเวอร์น้ำลายแม่งสร้างภาพโถไอสัตว์เพิ่งเคยเจอ
ใช่ไหม ใช่ไหมที่คุณต้องการไหม
แรปเปอร์เงินผ่อนโถพลิตมีดสั้นแทงข้างหลังเพื่อจะได้เย็ดแม่งเหยียบใครมั่งฮะ
ถ้าถ้าเกิดใช่คุณต้องกดโอเคไป ครับ
กูคือประธานปิดฉากถือไมค์หรือขวดนมนั่นคือคราบที่ยังติดปากมึง
แล้วลองฟังของคุณเอ อันนี้มัน ฟังผมเปิดให้ฟังมัน
อยากจะแรปไม่ต้องแอปเรื่องเหี้ยๆมึงมีแย่และภาคทันกูเพิ่งพูดบทหนึ่ง
มันก็ไม่ดัง อ่ะ แล้วก็ต่อไปคือบางอย่างบางที
ไม่ต้องเก็ตแต่กูไฮเป็นนักเลงแถวบ้านนอกจนกูมีวันนี้ได้นี่คือ
บางคำเนี้ยมันจะมันจะไม่ชัดแล้วคือแบบว่า
real โอ จีที่ยังคงเหมือนขุนกระบี่ใส่สะดือคือสายมาอยากจะไฟมึงมาข้างหน้าดิ
ไม่ใช่ไม่ชัดแบบคือเสียงเสียงเสียงบางคำจะเบาอ่ะอย่างเนี้ย
มึงทำความรู้จักกูเพื่อจะพูดลับหลังใช่ปะ
มันจะดูเบาๆไปหน่อยเราต้องการให้เสียงมันดังขึ้น เพื่อที่จะให้มันได้ยินชัดเจนกว่าเก่านิดนึง
ไอ้เหี้ยเราแต่แอบอ้างทำเองไม่เป็นเหรอ
นะ ก็กดปุ่มนี้
บอกพวกลูกโต๊ดไอ้สัตว์เข้ามาข้างหน้านี่
คุมดำก่อน แล้วเอฟเฟกต์แล้วปุ่มเนี้ย เวลาเพิ่มเสียงอย่าให้เกิน
เหี้ย
สี่จุดศูนย์ ถ้าเกิดเกิน
จะได้รู้จัก
สี่จุดศูนย์ น่ะมันมันเสียงเสียงมันจะแตก แต่ถ้าลบก็เต็มที่ลบแค่ไหนก็ได้ แต่ทีนี้ตรงนี้มันมันมันเสียงยังเบาอยู่ก็เพิ่มไป สี่จุดศูนย์ เอออย่างมุติอย่างอย่างนี้คือมันดูไปดูแล้วมันมันดังไปฟังแล้วมันดังไปต้องอยากอยากอยากจะลบมันก็กดลบ อ่าโอเค แล้วก็ต่อไปคือเป็นการทำให้เสียงอ่ะมันดูก้องก้อง คือแต่อย่างอย่างอย่างไมค์บางตัวมันมันมันจะก้องในในตัวมันเองอยู่แล้วมันเป็นไมค์ก้าหน่อยนะ แต่คือจะทำให้กล้องแบบว่ามีดูแบบดูแบบเออมันน่าฟังขึ้นหน่อย อ่าก็คุมดำเอฟเฟกต์แล้วก็ปุ่มเนี้ย นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ต้องจด เพราะว่ามันเป็นค่าพื้นฐาน เดี๋ยวตั้งให้ดูก่อน
Yeah, bitches you know
ตรงนี้มันต้องสอนเป็นค่าพื้นฐานแต่จริงๆแล้วปรับมั่วได้ ปรับปรับมั่วได้เลย เพราะว่า
เล่นด้วยกูไม่สุขุมครับไม่มีเงินทองกองคงไม่ตกหลุมรักติดอันดับ
เพราะว่าจริงๆแต่คือตรงเนี้ยพี่บีก็สอนแล้วว่ามันค่าพื้นฐานที่มันฟังแล้วมันดูโอเค มันจะดูโอเค
top สิบเรื่องเหี้ยในกระชับเก็บสละเป็นประเด็นเบนเทนยังคำนับอ๋อเป็น Godfather วีรบุรุษเหมือนอาเชอร์มีรอยตีนอยู่นั่นแหละที่บอก before หรือ after ถ้าองค์จะทรงจะล่างยังไงก็ช่างกูไม่ต้องแอคเวอร์จะซ้ายจะขวาจะกลางประจักษ์พยานเหมือน
แต่ถ้าเกิดว่าอยากลองเล่นจริงๆก็ปรับมั่วๆไปเต็มที่ไม่มีปัญหาหรอก การเรียนรู้ไม่สิ้นสุดอยู่แล้ว โอเคแล้วก็โอเคไปหรือคือหรือว่าจากทีวีฟังก่อนก็ได้ เสียงเสียงมันจะก้องก้องกว่าเดิม
Fear Factor
เปิดไปก็ก็ไม่ได้ยินอยู่ดีต้องต้องไปต้องไปนั่งฟังกันเอง
I'm อมตะนักเลงเพลงเขารู้กูแซบเวอร์เวลากู play in this game พวกมึงมันโอนเอ็นเหอหมอยไม่ผ่านเกณฑ์ spit แบบเด็กเดนที่บอกว่าทางมึงผิดเลนออเยจะลุยแลมโคจิโร่มูซาชินั่นมันมิยาบิตอนเพิ่งเปิดซิงกูเผ็ดเหมือนวาซาบิ
อ่าแล้วก็ต่อไป อย่างบางเพลงอ่ะ คือสังเกตว่าบางเพลงเขาเขาจะเน้นคำท้าย คำท้ายลงมาคือ ถามว่ายังไงคืออย่างเพลง สมมติว่าลงท้ายด้วยคำว่าปาก ก็จะก็ก็ก็จะพูดคำว่าปากซ้ำเพื่อให้เสียงมันดูหนาขึ้นหรือ
กูไม่หล่อแบบทาเกชิแต่มีรสอูมามิโดดกระแทกแบนแบบงัดหน้าดูใครสกุลงิ
ทำให้เพลงมันมันมันดูไม่แห้ง
วิชามาดขวาไม่ซ้ายหมาเจ้ากูวีมีรอยสักเวสโคดกูเอาธงปัก
คือณที่นี้มันมีสองวิธีคือ copy จากตรงนี้มาแล้วมาเพจข้างล่างก็คืออ่าลองดูก่อน copy
เส้นขนาดระดับวลีมันยังห่างนักเดินอยู่ข้างถนนและใครจะสนถ้ากูไม่อยากทัก play เวลากูเทิร์นคลมคมคายเหมือนกับเสือไว้ลาย
ผม copy ปุ๊บ ทำเป็นอัดปาก
Yeah this is my play
แล้วก็คีย์เสียงก่อน อัดไปก็ได้ไม่มีปัญหาปาบใช่ไหม
Yeah this is my play I'm a play เวลากู flow ไม่ต้องเสียงไทย Yeah bitches you know all this is my play Yeah this is my play
แล้วเพจ อ้าวเฮียลืมแป๊บนึง ขอโทษ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ กำลังงง
ปลุกนักเลงมาจับไม่ในยุคของสองสี่เก้าเก้าตอนที่แดงยังบอกปูว่าเกมเนี่ยเราเป็นเจ้ากูเอาดวงไปเสี่ยงคุกเพื่อเอาตังค์มากินข้าวแบบว่า play L in แม้ว่าเกมยังอีกยาวอ๋อความจริงสะท้อนจะหลับก็ยังคงย้อนชนะสงครามกูไม่ประสงค์ออกนามย้อน
เพราะว่าเพราะว่าปกติผมจะเป็นแบบว่า เอ่อ อัดเอา อัดซ้ำเอา เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มัน มันมันจะช้าแต่คือมันง่ายกว่าเยอะ copy แล้วมันจะแม่นด้วยไม่ใช่หรอก แล้วเพจเนี่ยอ่ะแล้วก็ลองฟังดูคือมันจะ
มองพวกแรปเปอร์ปากเปล่า ก็มึงไม่เสียวซ่ามึงเลยต้องล่มปากอ่าวเบ้
มันจะหนากว่าเดิมหน่อย นะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือ
เวลากูเชิดคลมคมคายเหมือนกับเสือไว้ลาย
กดอัดซ้ำใน ใน
Yeah this is my play
ในบาร์นั้นๆ ในอย่างเงี้ย
Yeah this is my play
เออ
I'm a play เวลากู flow ไม่ต้องเสียงไทย Yeah bitches you know all this is my play
อะไรนะลืมแล้ว ปาก เนี่ยมัน ก็เสียงมันจะซ้ำกัน แล้วฟังปุ๊บมันจะมีสองเสียง
Yeah this is my play
คือบางทีแบบเพลงมันจะไม่แห้งไปกว่าเดิม อ่า โอเค ต้องสอนอะไรอีกวะ มันก็ไม่ มันอ้อแล้วก็อย่างบางทีการ ตัด beat เคน้องๆหลายคนเนี่ยเพิ่งหัดทำยังตัด beat ไม่เป็นใช่ไหม ก็ปาบคุมดำตัดปุ๊บ ทีนี้จะทำให้ยังไงให้ beat มันลงแล้วมันดูสวย มันมันดูโอเคก็คือ อย่างบางเพลงเป็นแบบว่า เสียงจากดังๆแล้วค่อยลดไป เป็นแบบเงียบไปเลย ก็คือคุมดำครับผมที่ beat effect แล้วก็ fade out
กูมองที่ underground kingdom street ไล่เด่น
นี่แค่นี้เอง เราอยากให้เสียงมันจาก จากค่อยๆเบาแล้วดังขึ้น
เดียวได้จะเป็นจะตายถ้ากายไม่ฟรีแพทเทิร์นชีวิตไม่เลิกหรู
คุมดำเหมือนกัน
สู้ให้รู้ว่าแน่นอนต้นกำเนิดของกูไม่ได้มายศหรือว่าเงินทองมาก่อนให้รู้ว่ามึงมันเด็กหูหนูนี่คือเพลงที่เข้ากระแทกซึมไปถึงหูหนูรู้กันอยู่เนี่ย
fade in effect และ fade in นี่แค่นี้ก็ได้ละ ไม่มีอะไรมากส่วนการ export export การทำการแปลงไฟล์ก็อันนี้คงไม่ต้องสอนกัน กันมากมาย คงทำเป็นอยู่แล้วแหละสำหรับคนที่จะ
ว่าใครแม่งอันตรายจริงฟังกู
ทำเพลงเอ ก็
หายใจที่เปื้อนเลือดและเด็กก็ตายจริงคิดก่อนจะพกปืนออกจากบ้านและลุกยืนมอบชีวิตตัวเองไว้กับชะตาไม่กลัวว่าคุกกลืนไม่จำเป็นต้องทนฝืนคืนที่มองไม่เห็นคนอื่นทางมันโล่งเกินแต่กูยังเดินในทางที่โล่งเปิง
มีอะไรก็ สอบถามมาได้ครับผมไม่ได้ว่าเป็นข่าวตอนนี้แล้วจะไม่ตอบใครเลย ก็ตอบตอบเหมือนกันถ้าเกิดอยากอยากอยากรู้อะไรก็จะตอบให้ครับถ้าผมรู้ ก็ยังไงก็ฝากผลงานเพลงด้วย ไม่ว่าจะเป็นของวงกอดอาร์มี่หรือของผมเอง
มองเงินอยู่ในกระเป๋าให้รู้ยังมีกิน
หรือจะเป็นของ
หลับดึกตื่นเช้าเป็นเรื่องที่เคยชินหลอกใครแต่กูหลอกตัวเองไม่ได้เพื่อตัวเองมาสิบปีและกูยังเป็นคนดีไม่ได้
พี่ๆน้องๆ เอ็มซีทุกคนนะผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมวันนี้
เพื่อสกัดกั้นยาเสพติดล็อตนี้ไม่ให้หลุดรอดไป
เหี้ย
นี้ ซึ่งผู้ต้องหาที่จับกุมได้
เสือที่ซ่อนเล็บและยังเป็นสิ่งที่ซ่อนเขี้ยวไม่ไหวจะตายเพราะโดนเก็บกูเจ็บไม่จำและยังเที่ยวให้เต็มที่คือคอนเซ็ปต์ยังเด็ดเดี่ยวในทางเปี่ยวที่รถเลี้ยวเขียวยากที่คดเขียวเฉียวกลาดเป็นความเพียวที่ยากลำบากเหมือนตอนมันบาดคอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมาฝากแต่กูยังเดินต่อไม่รีรอพอใจที่กูไม่รวยเหมือนพ่อใครต้องการจะเป็นเจ้าพ่อไหมและกูไม่สนมึงลูกของแท้จากเมืองมินชื่อนี้ที่มึงเคยชินก้าวมามอที่เคยกินกลิ่นเขม่าที่เคยบินเกิดและตายอยู่ในถิ่นเขาเรียกกูไอ้โจรร้ายยามประสงค์ร้ายกูทำทุกอย่างเพื่อจุดประสงค์ได้ให้ตายง่ายได้ยังนะกูไม่เคยคิดโลกสมบูรณ์แบบแต่คนแปลกก็ยังคือคนผิด สิ้นชีวิตในดินแดนที่ไม่มีคนดำนี่แหละไทยทำในแดนสลัมที่ไม่มีใครฟัง